ยังคงถูกพูดถึงอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องราวของนักแสดงตลกนะครับจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มที่ตอนนี้เรียกว่าคนไทยทั้งประเทศครับเรียกว่ารุมสาปเลยก็ว่าได้หลังจากที่เจ้าตัวไปออกรายการโหนกระแสนะครับกับปมดราม่าแม่ค้าปูนาทวงเงิน สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทซึ่งแม่ค้าปูนานะครับก็ร่ำไห้ระทมหนักจนคนไทยเนี่ยต้องหลั่งไหลส่งน้ำใจช่วยสนับสนุนกันล้นหลามเลยทีเดียวและล่าสุดนะครับนักแสดงตลกจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มครับยังคงมีการเคลื่อนไหวนะครับผ่านทาง Facebook ส่วนตัวต่อเนื่องแหละครับซึ่งก็ได้รับเสียงวิจารณ์มากมายโดยเจ้าตัวนะครับมีการออกมาโพสต์ร่ายยาวพอสมควรนะครับโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าขอพูดนิดนึงสั้นๆนะด่าผมได้ว่าผมได้เกลียดผมก็ได้ไม่สนับสนุนตัวผมไม่เป็นไรตัวผมขายของไม่สนับสนุนผมผมก็ยังคงต้องดิ้นรนเพื่อเลี้ยงชีพและทำตามสิ่งที่ตั้งใจไว้เหมือนเดิมอยู่ดีผมขายของส่วนของผมปัญหาคือปัญหาผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนในครอบครัวผมร้านแฟนผมไม่ได้ผิดอะไรการกระทำมันเกิดขึ้นจากตัวผมแค่คนเดียวถ้าคุณยังพาดพิงละลานเกลียนแบบสนุกปากสนุกมือผมว่ามันก็นิดนึงนะที่จะอดคิดไม่ได้ผมล้มข้ามผมคนเดียวเถิดย้ำผมคนเดียวเถิดอย่าดึงคนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโนอิเนมาเกี่ยวข้องเลยผมยังยืดอกรับว่าตัวเองผิดและคิดที่จะแก้ไขแล้วคุณล่ะจะให้โอกาสหรือเหยียบซ้ำต่อก็สุดแล้วแต่การตัดสินใจของพวกคุณผมไม่โกรธแค่อยากจะบอกว่าแฟนผมและร้านแฟนผมไม่เกี่ยวเข้าใจตรงกันนะต่อมานะครับจั๊กกะบุ๋มยังโพสต์ต่ออีกว่าเย่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอที่โพแอะแอะขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีและอีกโพสต์หนึ่งครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านเลยนะครับที่ช่วยลอกท่อน้ำที่ตันให้ไหลดีขึ้นสดใสไหลลื่น ขณะเดียวกันนะครับหากย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลังจากจบรายการโหนกระแสนะครับซึ่งพี่หนุ่มก็มีคิวที่มาจัดรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีต่อครับซึ่งในรายการนะครับพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการเปิดเผยเบื้องหลังรายการที่ตนนั้นได้มีการคุยกับทางจั๊กกะบุ๋มนี่แหละครับโดยพี่หนุ่มบอกว่าผมบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมจั๊กกะบุ๋มคุณทำแบบนี้คุณจบเลยนะวงการนี้คุณจะไปยืมเงินในวงการที่ไหนก็ได้ซึ่งทางจั๊กกะบุ๋มก็บอกว่าอ๋อพี่หนุ่มผมยืมคนในวงการมาหมดแล้วเฮ้ยเขาพูดมาหน้าตาเฉยเลยเขาบอกยืมมาหมดแล้วเหมือนเขาทำใจยอมรับมาแล้วว่าเขาไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเงินที่เขาให้ผมดูในไลน์นะเป็นสิบสิบเลยที่เขากดมาทวงเงินเขาเป็นสิบสิบเจ้าเลยแบบวันนี้ขอตรงหน่อยนะครับอย่าลืมโอนเงินนะวันนี้เต็มเลยเขาบอกเขาเองโดนเพื่อนโกงเหมือนทำให้เขาล้มละลายแต่สุดท้ายไม่ควรเอาความเดือดร้อนไปใส่คนอื่นของที่เอาไปขายเนี่ยไม่ใช่ขายไม่ได้นะบางวันขายหมดด้วยแต่ดันเอาเงินไปใช้หนี้นอกระบบแทนที่จะแบบกำไรคุณก็เอาไปสิทุนก็คืนให้เขาก็จบแต่นี่เลือกเอาไปทั้งสองแบบเลยเอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมว่าท่าทีของจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มจะลดเลเวลความ fierce ลงหรือไม่เพราะเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนไทยให้โอกาสคนที่ทำผิดพลาดเสมอถ้าคนที่ทำผิดพลาดคิดและสำนึกได้รอติดตามตอนต่อไปครับ